มาสมุทรปราการนะคะ ผู้ใดก็ต้องรู้นะจ๊ะ ตากอากาศบางปู จ้ะ พามาเที่ยวตากอากาศนะคะ อากาศดีจ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวตากอากาศบางปูนะคะ ชมบรรยากาศงามๆนะคะ ป่าโกงกางค่ะ มาเที่ยวนำกันค่ะ ไปกันค่ะย่างเข้าไปทางในกันค่ะ เพิ่นปักลำไผ่ไว้เป็นรูปหัวใจนะคะ อาจจะเป็นที่ อาจจะเป็นที่เลี้ยงหอยหรืออิหยังสักอย่างอะค่ะ ตรงนู้นที่เห็นมีคนหลายๆอยู่ตรงนู้นน่าจะเป็นเด็กๆออกมาออกค่ายนะคะ อาจจะเป็นการ ส่วนใหญ่จะออกมาเกี่ยวกับการศึกษาหรืออิหยังสักอย่างของโรงเรียนน่ะค่ะ ตามมาค่ะ น่าเที่ยวมากๆเลย ร่มรื่นดีคักค่ะ ตามมาค่ะ ร่มรื่นดีค่ะจ้า นี่เดี๋ยว เวลาที่เราเข้าไปนะคะ